อ่าเอาละ
อ๋อน่ารักอ่ะ
เอาเลย สวัสดีครับนี่คือรายการบุกโหดนะครับนี่คือรายการบุกโหด อี พี หนึ่งคือเราถ่ายบุกโหดมาหลาย อี พี แล้วเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงสักรอบอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ลงนะครับรายการบุกโหดเนี่ยจะเป็นรายการที่เราจะบุกโหดไปตามที่ต่างๆนะครับอย่างคราวนี้เนี่ย
เราอยู่กันที่ มหาสมุทร สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ซึ่งปลายทางของเราก็คือแกรนด์ไลน์วันนี้เราจะออกไปหาลาบูนกัน คลื่นลมทะเลวันนี้อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดน็อตสองสกรูสามค้อนแล้วก็
สี่ไขควง
หก อ่า ยังไงต่อ
อันนี้นะครับคือเราจะบุกโหดไปตามที่ต่างๆใช่ไหมอย่างนี้เราจะบุกโหดไปหาวานจะไปบุกโหดไปหาลาบูนกันก็ถ้าเจอลาบูนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะตัดไปนะครับก็ตัดจบคลิปเลย
ราอูนะ
ตอนนี้เริ่มปิงแล้วสวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับเราเจอลาบูนกันแล้ว ก็ลาบูนก็จะอยู่แถวๆนั้นนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อธิบายหน่อยครับ
ลาบูนอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าลาบานูน อยู่ไหน
อะไรเริ่มงงแล้ว
ไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มคำมีแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
เริ่มขับมีแล้ว ครับก็อันนี้เดี๋ยวเราถ่ายลาบูนกันเรื่อยๆเดี๋ยวลาบูนอาจจะอ้าปากเพื่อกินปลา ถ้ามันอ้าปากแล้วเดี๋ยวจะให้รับชมกันอีกทีนะครับ
ตัวเดียวตัวตัวเดิม
นี่ครับ มีสองตัวนะฮะ
มันพยายาม
ก็ไว้เจอกันอีกที
อ่ะ สี่
ดังดังดัง
สาม สอง หนึ่ง วานคางสีชมพูแล้ว I love you สีอะไร
โอ้ย โอ้ย I'm I'm sorry I'm sorry three.
What are you sorry for?
I'm sorry five.
Oh, are you sick?
I'm seven.
เรือนี่โดดได้เหรอ
อารามสมซ่อนมาร
เดี๋ยวพัง
กลางอาณาเขต
มันจะโดดเนี่ย ไม่ได้บุ๊น
ดูนะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมขณะนี้เราก็กลับมาสู่ ฝั่งฝันแล้วเราไปไม่ถึงแกรนด์ไลน์นะครับผมวานไม่อ้า เจอแต่หลังลาบูนลาบูนร้องยังไง นะฮะ เพราะฉะนั้นติดตามใน episode ที่
และลาบูนหลายตัว
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะเห็นวาฬอ้าปากเก้าสิบเก้า
แล้วลาบูนหลายตัว
ตัวและกระโดดอีก เก้าสิบเก้า ที
ก็มาเจอ อี พี หน้าก็เป็นบุกโหด อี พี สองนะครับ อี พี หนึ่งก็ต้องจบกันแค่นี้ก็เราก็แห้วไปสำหรับวินก็ คนจ้างวินก็อาจจะเจ๊ง
ถามว่าแห้วไหมมันก็ไม่แห้วคือมันเจอแต่มันไม่ได้ท่าที่เราต้องการ
จริงๆมันดีนะวันนี้มันขึ้นใกล้มากเลยนะ
อืม
ฉะนั้น
ไม่ดีแค่แม่งไม่อ้าเท่านั้นแหละ
เราต้อง ปิดรายการบุกโหดไว้แบบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ Bookhode ยังไม่จบเพียงเท่านี้นี่
นี่
ตอนนี้เราบุกโหดกันมาต่อที่แถวแถวนาเกลือโคกขามนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมาดูที่พื้นที่ของชายเลนเผื่อว่าเราจะแบบมาถ่ายแบบปูแบบปลาตีนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะให้ความรู้นะครับ
คนเต็มศาลา
แต่พอดีความรู้มีไม่ค่อยมากขอส่งต่อให้วิน มาให้ความรู้อะไรก็ได้เลย
ป่าชายเลนครับป่าชายเลนเป็นพื้นที่ที่คอย
เดินช้าๆเดินช้า
ที่คอยกันคลื่นไม่ให้คลื่นกัดเซาะชายฝั่งเยอะเกินไปครับ
เดินข้างหน้าไป
อย่างเช่น
พูดดังๆหน่อยดิแบบพี่ทัวร์
ใบใบไม้พวกนี้เนี่ยเขาจะเขาจะดูดความเค็มขึ้นมาแล้วกระบวนการคายน้ำคือกระบวนการออสโมซิสทั้งหลายนะครับ มันจะเค็มครับ
อันนี้จริงจัง
จริงไม่เชื่อมึงลอง จุมเพื่อ
อันนั้นอันนั้นตัวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยนี่มันปลาตีน
จระจระเข้ จระเข้หรืออะไรครับเนี่ย
จระเข้
อันอันนี้ให้ความรู้หน่อยได้ไหม
ให้ความรู้เรื่อง
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
ปลาตีนไงดูไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูเดือดดูเดือด โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอความรู้ part ถัดไปกันเลยนี่ก็ part ของความรู้เต็มๆแล้วนะ
จริงๆถ้าเราลง
อันนี้นะครับบุกโหดนะครับอันนี้ก็รวมตัวครบแล้วเราจะมาทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้เราจะมาพาดูคลิปเด็ดครับ
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
คลิปเด็ดครับ
ดูนี่ครับ
ก็ตรงนี้เห็นได้ว่าทิวทัศน์ค่อนข้างงดงามและกว้างขวางนะครับแต่ผมจะโชว์คลิปเด็ดที่หาดูยากมากครับ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ยังไงครับ
เอาเลย
ตอนนี้นะครับผมรอปูอยู่ตัดภาพไปที่น้องทอนทัพนะครับ ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นเดินลุยโคลนไปดูมันจะแห้วนะ ให้มึงช็อตช็อตล้างเท้าแล้วช็อตล้างเท้านะครับ ฉีดเข้าโทรศัพท์กัน มันจะได้โอ
เฮ้ยอย่าอย่าโอ้้ย
ย เมื่อกี้นะครับเจองูเห่ามา
ครับ
งูเห่าเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมทำไมพื้นมันถึงได้ชื่อว่างูเห่าครับ
ฮะ
อ๋อ ต่อจากนี้เรากำลังจะไปที่โคกขามกันโคกขามก็คือนาเกลือจะไปถ่ายอะไรครับ
ฮะ
เราจะไปถ่ายอะไรกันที่โคกขามฮะ
อ่า นกชายเลนกับพระอาทิตย์แล้วก็ไฟเมืองครับ เหี้ยพนักพยักหน้า
สวัสดีครับตอนนี้เรามาที่โคกขามและเรามีลูกน้อง ขอเชิญลูกน้องครับ วันนี้นะครับลิงก็มาจาก sailing team จะมาฝึกการถ่ายรูปนอกจากการเล่นเรือใบครับนี้มีกล้องให้เขา กล้องคุณภาพดีมาจากแคนนอนนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายนกชายเลนกันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปคลานกันตามนาเกลือพวกนี้ครับก็ไว้เจอกันแค่นี้ โหดมาก นะครับก็
อันนี้จริงๆต้มตุ๋นเลยไม่ต้มจริงๆ
ถึงเวลาที่ลิงจะได้คลานแล้ว ไม่ได้ต้มตุ๋นโว้ยก็ถึงบ่อนู้นนะครับลิงจะลองคลานเข้าไปมึงต้องย่อตัวลงไปก่อน
อย่าให้กล้องโดน
คานดิสัตว์คานเออเอาละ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  เอาละเอาละ
จริง
ไอ้ตอนนี้นะครับลูกศิษย์ก็ ไปแล้ว อุ้ยเริ่มนอนแล้วเริ่มนอนแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
คานไปฝั่งซ้ายจนถึงมุม อันนี้
เคยเห็นว่าจะมีคน
เมื่อกี้ผ่านการคานมาแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเกิดเป็นการโซโล่ ครับก็ตัดไปตอนลิงคานนะฮะ วินตอนนี้วินเกิดปัญหาฉี่เลอะเท้านะฮะ ก็เป็นปัญหาเล็กๆในชีวิตประจำวัน
แก้ได้ง่ายๆ
แค่ได้ง่ายๆนะฮะ ก็เจอกันตอนที่ลิงคลานเลยตอนนี้นะครับ ก็คลานมา ได้นิดนึง ก็ชิวๆอยู่ นี่ วินมันกำลังมา มันหยุดอยู่งั้นแล้ว ก็นกยังอยู่ไกลอยู่ เดี๋ยว Bookhode ไปต่อเจอกัน ตอนนี้นะฮะ คลานมา โอ้เกือบตาย อยู่ในกล้อง ไกลมาก ตัดภาพมาที่น้องจอมทัพ นี่ได้ว่าระดับโปรแล้ว <laughs> นี่นะครับน้องจอมทัพ โอ้สุดยอดนะครับอืมคลานอยู่ไกลมาก เดี๋ยวไปต่อแล้วครับ ไปแล้วนี่ ตัดภาพมาที่น้องปุณนะนะก็เรียกได้ว่าจริงจังเลยฮะ เมื่อยมากไปเจอกันครับคานต่อแล้วตอนนี้นะครับนกก็ อยู่ตรงนั้นกันแต่ว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย พอมองในกล้องนี่จะเดือดมาก คือมันจะเป็นแสงไฟข้างหลัง เห็นไหม ก็ ประมาณนี้ ของวิน วินอยู่นั่นนะครับคลานมาแล้วนะครับ วินคลานมาแล้วครับ วินฝั่งนี้เดือดกว่าโว้ย เพิ่งเสร็จนะครับ ที่ถ่ายกับแสงไฟนะฮะ โอ้โห พระจันทร์นะครับสวยมากครับ
ไอ้ที่แขนกูขยับไม่ได้
ก็เมื่อกี้ได้ภาพน่าพึงพอใจไหมครับวิน
พึงพอใจ
นี่นะครับกล้องหนึ่งตัวกล้องสองตัว
สามสี่
สามสี่กำลังอยู่นู่นครับเดี๋ยวเราจะไปเจอพวกเขากัน ก็ตอนนี้ลมแรงมากครับฟังได้จากเสียงลม <laughs> เสื้อขาวนะครับก็มี ก็เป็นความผิดพลาดนิดหน่อยนะ
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตรงนั้นแม่งเป็นโคลนหมดเลย
นี่มึงพูดดิมึงพูด มึงพูดดิมึงพูดดิ
เหี้ย มึงจะไม่เห็นกูที่นี่อีกแล้ว
เอาเฮ้ย อ่าแต่ว่า
แต่ไอ้เหี้ยปูเสฉวนกูจะไปล้างบางมัน
มันมันทำอะไรครับ
มันแทงแม่ง
แม่งเต็มต่อกูพูนเลย
อ๋ออ๋อไอพวก พวกพวกหอยใช่ไหมไม่
มึงดูลูกศิษย์
โอ้ ตอนนี้เรากลับมาถึงกันแล้ว โอ้โหเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ปล่อยกูไป
ส่องหน้ากูทำเหี้ยอะไร
นี่ครับเรากลับมาถึงกันแล้วเดี๋ยวเราจะมีการดูรูปกันคนละสองรูป
อ่า
อุ้ยเปิด part สุดท้ายมาแล้วนะครับ
เอา แป๊บนึงก่อนเจเล่
เอาโห รอเจเล่แป๊บนึงนะ
กล้องลิงอยู่นู้น
เปิด part ใหม่มาแล้วนะครับ part การดูรูปนะครับ
กล้องลูกศิษย์มาดูเอากล้องลูกศิษย์มาดู
เป็น part สุดท้ายนะครับเดี๋ยวให้ปุณณะเขาเลือกออกมาให้ดูห้ารูปนะครับ
อันนี้แม่งเดือด
อืม
บ้านแม่งขาดไปนิดเดียว อันนี้นิดเดียวจริงๆอ่ะ ไม่งั้นรูปนี้แม่งดีแล้ว
นี่นะครับรูปของกตัญญูนะครับอุ้ยยังมีแสงไฟนะครับเนี่ย
มันทำอย่างนี้ได้ไงวะไอ้
ไอ้เหี้ยของแต่ละคนกูอายไม่อยากเปิดกล้องตัวเอง
อืมมีกันอูบ
มีกันอู้
มึงก็ไปค้นเองสิกูไม่เปิดด้วย
จอมจอมกูเซ็นเซอร์เหนื่อยจอม
อืมเรื่องมึง
ไอ้
ลิงลิงลิง
ตาย
ล
ไปตายไปิควายไม่ยายมึง
ง ไม่เซ็นเซอร์แม่งแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยายต้องเป็นแม่ของชื่ออะไรนะ
นี่ก็
ไม่ใช่
สวยเลย
อันนี้อันนี้ได้อยู่
เฮ้ยอันนี้เดือดจริงมาต่อกันที่กล้องของจอมนะครับ
ไม่ค้นเองกูขี้เกียจเปิด
กล้องของน้องจอมทัพอยู่ไหนครับเนี่ย หูยเดือดมากเลยครับ
หมด
วีรบุรุษช็อตสุดท้าย
นี่ครับอุ้ยพี่แพนนางนวลครับเนี่ย
หมด
อุ้ยมีแสงอาทิตย์ครับเนี่ยโอ้โห
ไก่ผ่าน
อุ้ยลิงโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
บุญบุญบุญมึงหยุดแขนก่อน
มันสะใจ ไม่เป็นไรครับ คือ นี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยว ไม่
หัวละ
อุ้ย นี่ช็อตอุ่มหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้มันชาติเศษๆแล้วไม่ใช่
ชาติเศษอะไรเพิ่งผ่านมาเมื่อกลางวันนี้เองลิงเลย ยังมีปะตีนครับ โอ้เรียกได้ว่าคนนี้นี่เขาสุดจริงๆนะครับ
แบ่งนะครับคนอื่นเปิดแค่รูปตอนนี้ของกูไล่หมดเลยครับผม
โอ้อันนี้ไม่ใช่กูแล้วนะครับ มาครับไปต่อกันที่กล้องของบุ๊นเลยดีกว่าอุ้ยคนนี้เขารอเวลานี้ครับแม่
อันนี้ไว้ไหน
อุ้ยเขายิ้มเลยครับเนี่ย
ดู
นี่นะครับโอ้โหแสงไฟเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับคนนี้
เฮ้ยอันนี้แม่งเดือด
คนคนนี้เขาเก่งนะครับเนี่ย ไม่เลือกทีละสิบรูปดีจะได้รวดเร็ว
เก่ง เก่งแต่พูดมากไปนะ
โอ้โห
นี่ก็ถูก
มานะครับต่อไปหลังจากแสงไฟผมจะถ่ายพระอาทิตย์มานะครับ
หมูแม่งไม่ได้เคี่ยว
ให้จบแสงไฟก่อนนะมึงกดอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
วินวินวินไม่พูดไม่ออก
โอเค
ตอนนี้มึงพูดคำหยาบกูจะตัดให้แม่งหายออกไปทั้งท่อนมึงไม่เอานั่งเอาตีดตีดตีดมาใส่หรอก
ไหนแกะไหนแกะงอนนะ
ที่ถ่ายกับพระจันทร์ด้วยนะครับถ้าจะสังเกตเห็นอุ้ยยังมีพระอาทิตย์ครับโอ้โห
โหยอันนี้แม่งอุบเดือดจริง
อะไรอุบอะไรบอกอยู่ว่าได้กับพระอาทิตย์
ไม่แล้วมุมกูแม่งโดนบัง
มึงไปบังเองอะ
ของเราของเราไม่มีมุมให้บัง
เอาก็มึง ก็มึงบอก มึงไอ้มึงก็บอกมึงบอกอย่าเข้ามา
ไม่มีการบังเกิดขึ้นเพราะมันไม่มีมุม
อ๋อก็มันกำลังเดือดนี่ครับอุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแว่วๆโอ้โหอันนี้เนี่ยหืม
อืม
ภาพควายเดินบนคันนา
โอ้โห
หมดละอันนี้น่าจะหมดอีกนิดถึงเช้าแล้ว
ครับก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ
ไอ้ที่มันถ่ายเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
เออคุณพ่อครับฝากช่วยนี่ให้ปิดรายการหน่อยครับ โอเคนะครับรายการบุกโหด อี พี หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่งจริงๆนะฮะที่เราตั้งใจจะถ่ายเป็นยาวนานได้จบลงแล้วนะครับ
ถ่ายลูกศิษย์หน่อยดิไปไหนแล้ววะ
ลูกศิษย์มาดิ
มึงพูด
ลูกศิษย์
ไอ้ยี่ลูกศิษย์ล้างตีน
ครับ ก็ คุณจะไม่เห็นผมในรายการอีก
ครับก็ตามนั้นแหละแขกรับเชิญเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับอาจจะมีคนอื่นมาบ้างก็รอติดตามชมใน อี พี หน้าๆนะครับก็ไปสัมภาษณ์คุณจอมทัพปิดรายการด้วยนะครับ ก็วันนี้งอนไปหลายรอบนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะปิดรายการแล้ว <laughs> ปิดรายการแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้วบินมันเจอนกอะไรนะ
ไอ้นกชายเลนปากช้อนนะที่มันจะใช้ช้อนหากินอ่ะ
โอ้กูว่าเจอ
ไหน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  <laughs> มันมันแต่มันหากินแบบรัวมากเลยนะ
อ๋อเกี่ยวรู้ว่าเหรอ
มันไม่ได้มันรัว
เฮ้ย อาหารอยู่ตรงเนี้ยคุณนะ
ไอ้ไอ้